สวัสดีจ้ายายเจเลขดับมาแล้วจ้า มาต่อเนื่องยาวๆทุกงวด แป๊บๆ เข้าปีที่ 4 แล้วนะ ไวจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายเจจะให้เป็นคลิปเลขดับ 2 ตัวบนนะคะ เรามาดูกันเลขดับ 2 ตัวบนหมายถึงตัวไหนนะคะสำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ เลขดับของยายเจ๊2ตัวบนคือ ตรงนี้ค่ะ เลข2ตัวท้ายของรางวัลที่1นะจ๊ะ เลขที่ยายเจ๊จะให้นี้เป็นเลขดับนะเพราะฉะนั้น เป็นเลขไม่ออกนะจ๊ะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อไม่ต้องรอลุ้นนะ เข้าใจตรงกันนะคะ สำหรับความแม่นความปังของเลขดับยายเจ๊ มีคลิปย้อนหลังให้ชมยาวๆได้เลยนะจ๊ะ ไปชมคลิปย้อนหลังกันได้เลยนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาดูเลขดับ2ตัวบนที่ยายเจ๊จะให้นะคะ ของงวดวันที่1สิงหาคมนะคะ แผ่นนี้ยายเจ๊จะให้เลขที่ดับเฉพาะตัวตรงนะไม่รวมตัวกลับนะคะเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวแรก80จ้า 00 66 86 89 69ก็ดับนะ30ก็ดับจ้า39ก็ดับ ยังมีอีกนะ36 10 19 16 99และ38ค่ะ สำหรับแผ่นนี้มีทั้งหมด14ตัวนะคะ14ตัวยังไม่หมดนะยายเจให้แต่ละงวดเยอะค่ะเลขดับยายเจนะ สำหรับแผ่นนี้ยายเจให้อีก12ตัวนะคะเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวที่1คือ09 90นะ แผ่นนี้จะดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะผู้ชมทุกท่าน ตัวต่อไป06แล้วก็60จ้า14ดับ ตามด้วย41 18ดับตามด้วย81 48 84 นะ 84 ค่ะ และ 45 54 เพราะงั้นเลขดับ 2 ตัวบนของยายเจ้ทั้ง 2 แผ่นรวมกันแล้วได้ถึง 26 ตัวนะจ๊ะ 26 ตัว สำหรับผู้ชมถ้าชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ชั่ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคนอื่นด้วยนะ ยายเจ้ จะได้มีกำลังใจยาวๆนะคะ สำหรับผู้ชม ช่วยกันส่งข้อเสนอแนะความคิดเห็นให้ยายเจ้รับรู้ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันว่า 1 สิงหาคม 67 เลขดับของยายเจ้ทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง ยังแม่นๆปังๆต่อเนื่องยาวๆเหมือนเดิมไหมค่ะ สวัสดีค่ะ